สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chompu Handicrafts นะคะ คลิปนี้จะมาชวนถักกระเป๋าลายเก๋ๆด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Chompu Handicrafts เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก่อนรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้อุปกรณ์ที่ใช้จะใช้เชือกร่มตราหงส์เส้นขนาดประมาณ 2.5 มิลนะคะ ใช้เข็มถักด้านเบอร์ 5 ของเข็มทิวลิปสีทอง แล้วก็ใช้กรรไกรตัดไหมนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วิธีทำให้เราเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นมา ขนาดยาวเท่ากับความสูงของกระเป๋าเลยนะคะ การถักโซ่แม่แต่จะใช้วิธี พันเข็มลงไปบนไหม2รอบแล้วจับปมไว้ จากนั้นเกี่ยวไหมลอดห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นมายาวเลยนะคะ ถักโซ่ขึ้นมาให้ได้ความยาวเท่ากับความสูงของกระเป๋า2เท่าเลยนะคะ ใบนี้จะถักกระเป๋าที่มีความสูงขนาด 10 นิ้ว เราก็ถักโซ่ขึ้นมา 20 นิ้วนั่นเองนะคะ ก็คือทบครึ่งแล้ววัด ให้ได้ 10 นิ้ว จากนั้นเราต้องการในส่วนของก้นกระเป๋าขนาดความกว้างเท่าไหร่ก็ถักโซ่ขึ้นมานะคะ ใบนี้จะถักกระเป๋าให้มีความกว้าง 2 นิ้ว ก็ถักโซ่ต่อขึ้นมาอีกนะคะ จับตรงนี้ไว้ ก้นของกระเป๋ากว้างประมาณ 2 นิ้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะถักด้วยลายควักธรรมดากลับโดยเริ่มต้นที่โซ่ที่2นะคะ เป็นวิธีการถักที่ง่ายมากเลยนะคะ กระเป๋าใบนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย มือใหม่ก็ฝึกถักได้นะคะ ถักควักธรรมดาลงไปบนโซ่ โซ่ละ1ครั้งนะคะ การถักลายควักธรรมดาจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราถักด้วยลายนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เดี๋ยวข้ามคลิปไปเจอกันตอนถักจบแถวแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ การขึ้นแถวต่อไปให้ทำเหมือนกันทุกๆครั้งทุกๆแถวเลยนะคะ ให้ถักโซ่1ครั้ง จากนั้นก็พลิกชิ้นงานกลับนะคะ จากนั้นให้เราถักโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นนะคะ 1เส้นด้านที่อยู่นอกตัวเรา ปกติเวลาถักนะคะ เราจะแทงเข็มผ่าน2เส้นแบบนี้ แต่ลายนี้ให้แทงเข็มผ่านเพียงแค่เส้นเดียวที่อยู่ด้านนอกตัวเราแบบนี้ค่ะ ถักควักธรรมดาตามปกติ เพียงแต่แทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นนั่นเองนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปจนสุดแถวนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถักสุดแถว เดี๋ยวแม่แต่ถักขึ้นแถวใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถักมาจนจบแถวที่2แล้วนะคะ ขึ้นแถวต่อไปก็ถักโซ่1ครั้งเหมือนเดิม จากนั้นก็พลิกชิ้นงานกลับ แล้วก็เริ่มต้นถัก ตรงนี้นะคะ หลักแรก ตรงตำแหน่งนี้ แทงเข็มผ่าน1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเราเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ การขึ้นต้นแถวใหม่ก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มถักที่ตำแหน่งหลักที่2นี้ แทงเข็มผ่าน1เส้น ทำซ้ำๆเหมือนเดิมในทุกแถวจนได้ขนาดความกว้าง ของกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะ ลายตรงนี้เราจะถักเป็นแผ่นของกระเป๋าทั้งด้านหน้าและด้านหลังและตรงส่วนของก้นกระเป๋าด้วยเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นวิธีการถักกระเป๋าง่ายๆ เป็นการถักกระเป๋าตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆมาขอให้แม่แต่ถักกระเป๋าใบนี้เป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนะคะ แม่แต่ก็จัดให้ตามคำขอนะคะ ลายของกระเป๋าจะเริ่มออกมาให้เห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะเริ่มเห็นลายชัดเจนแล้ว ส่วนการจัดรูปทรงของกระเป๋า ตัวใบกระเป๋าจะถูกจัดทรงให้ออกมา เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านความสูงของกระเป๋า ที่เรากำหนดขึ้นมานะคะ จะมีด้านความสูงแบบนี้ ตรงนี้เป็นชิ้นข้างหลัง ส่วนตรงนี้เป็นชิ้นข้างหน้านะคะ ดังนั้นเราจะถักแบบนี้ไปกลับเรื่อยๆ จนได้ขนาดความหนาของกระเป๋าที่เราต้องการ เราก็ถักไปด้วยและวัดไปด้วยนะคะ ตอนนี้ความกว้างของกระเป๋าเพิ่งได้1นิ้วนะคะแม่แต่จะถักให้กระเป๋าขนาดความกว้างประมาณ9นิ้ว ก็ถักเป็นแผ่นแบบนี้มาเรื่อยๆ จนได้9นิ้วนะคะ จากนั้นเราจึงจะไปถักในขั้นตอนของการถักด้านข้างของกระเป๋าและสายของกระเป๋าในคลิปที่2นะคะ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวถักด้วยลายนี้ไปกลับจนได้ขนาดความกว้างของกระเป๋าตามที่ต้องการก่อนนะคะ ก็ถักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดจบคลิปตอนที่1นี้ก่อน ไปเจอกันในขั้นตอนต่อไปในคลิปที่2นะคะ